ครับผมสวัสดีครับมาพบกันในคลิปแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ สัปดาห์นึงเจอกันได้ทุกวันอาทิตย์นะครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์ไม่ได้ลงนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วน่าจะเจาะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเด่นเจ็ดมาเนาะก็ เนื่องจากไม่ได้รันยาวๆนะครับ ก็เบาๆแล้วกันใครชอบที่จะตามครับสัปดาห์นึงคิดแค่หนเดียวนะครับเมื่อวานเห็นออกอะไรนะเมื่อวานออก ห้าสองสองเก้าแปด วันนี้เด่นสุดที่จับได้คือเจ็ดครับวิ่งบนลูดร่างเจ็ดนะครับ เจ็ดอะไรดี สองเจ็ดครับ สี่เจ็ด สองเจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดครับสองเจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ด สองสี่ สองแปด สี่แปด วัดหนึ่งเข้าไปครับผม สามตัวครับหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งสองสี่หนึ่งสองแปดแล้วก็หนึ่งสี่แปดครับ สำหรับหวยลาวสตาร์ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณมาลุ้นกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็เดี๋ยวเจอทีวันนี้ก็เดี๋ยววันนี้ลง หวยรัฐบาลให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอีกทีครับสวีดัสสวัสดีครับ